หงุดหงิดโอ้ย
เหลือสุดท้ายไหม
แรงมากนะ
เรื่องสุดท้ายละ การตรวจสอบ
เล่นอะไรเดีย
ทางการเงินและการบัญชีนะวิธีการตรวจสอบทางการเงินและบัญชีที่สำคัญต่อไปนี้หนึ่งตรวจสอบความมีอยู่จริงของสินทรัพย์
เล่นอะไรเดีย นายอน
ในการตรวจสอบ ทางสภาพทางกายภาพ
เล่นอะไรเดียถามหน่อย ถามหน่อยได้ไหม
เช่นการตรวจนับ การตรวจสภาพและคุณภาพการใช้งาน ส่วนมากแล้วก็ดูมูลค่าของสินค้านะมูลค่าของ สินทรัพย์ของเรานะ ว่า มันแพงไหมไอ้ที่มันถูกๆเราก็ไม่ต้องไป ตรวจอะไรมันหนักหนานะสกรูเนี่ยตะปู ตัวแหวนเนี่ยตรงนั้นก็ปล่อยมันซะแล้วก็ไปดู ไอ้ที่มีมูลค่าเยอะหน่อยงั้นเราก็ต้อง list ไปก่อนว่าเราจะตรวจสอบอะไรบ้าง เครื่องจักรเครื่องจักรยังอยู่ไหม นะโฟล์คลิฟต์ ไอ้รถขับที่ ตักสินค้าเนี่ยยกสินค้า นะมีสภาพใช้ได้ดีไหมใช่ไหมดูแล้วสภาพมันยังโอเคไหม ซื้อมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ใช่ไหม ตรงนี้เราก็ สุ่มดูได้นะที่สำคัญสำคัญที่มันมีราคาแพงกันละเราต้องดูให้ มาก การตรวจสอบ
เจ็บหลังเวอร์
Surprise Checking นะเป็นการเข้าตรวจสอบโดยไม่ได้นัดหมายไว้ล่วงหน้าเช่นการตรวจนับเงินสดและเงินสดย่อย อันนี้สำคัญมาก สิ่งแรกที่ผู้ตรวจสอบภายใน
Debbie I can send you now
เมื่อ เข้าไปตรวจสอบ องค์กรไหนก็ตามเรา
ไม่มี
ต้องตรวจอันแรกสุดเลยก็คือเงินสดและตรวจนับเงินสดและเงินสดย่อยนะ เพราะไอ้ตัวนี้มันเป็นเงินน่ะ มันเบียดบังได้ง่ายอ่ะขโมยได้ง่ายอ่ะใช่ไหมเราต้องไป ไม่ต้องไปนัดหมายนะไม่ต้องไปบอกเขาเลยไปเมื่อไหร่พอเราไปถึงปั๊บอ้าว แคชเชียร์ ดูหน้าไปก่อนถ้ามันหน้าซีดนะ
Beautiful girl
แย่ละ นะต้องตรวจอันนี้ก่อนละ
พี่อะไรกินข้าวยัง
ว่าเงินสดย่อยอ่ะ นโยบายของบริษัทให้มีเงินสดย่อยอยู่20,000มานับดูซิ
กินข้าวยัง หิวหรือยัง11 โมงแล้ว
ใบเสร็จต่างๆที่เขาเบิกไปแล้วกับเงินสดที่เหลือต้องรวมกันแล้วเป็น
ปวดหัวจัง
20,000 บาท
ปวดหัวจัง
เกินไม่ได้ขาดไม่ได้ นะแสดงว่ามันมีการหมุนเงินแล้วเผลอเอาเงินในกระเป๋ามันยัดใส่เข้าไปด้วยมันไม่ได้อันนี้ของเงินบริษัทคุณจะไปเอาเงินส่วนตัวรวมกันเข้าไปในเงินของบริษัทโอ้มัน พิรุธนะพิรุธนะเงินใครเงินมัน นะแล้วก็มีแบบฟอร์มของเราเลยว่าการนับเงินสดย่อยเนี่ยเรามีแบบฟอร์มเลยนะ ทำไว้ก่อนเลย แบงค์พันกี่ใบแบงค์พันแล้วก็จุดจุดจุดบาท
ยังเลย
กี่ใบเป็นเงิน
หนูกิน
กี่บาท แบงค์ 500
ตอนเที่ยงนู่น
กี่ใบเงินกี่บาท
บ่ายบ่าย เที่ยงเที่ยงบ่ายบ่าย
แบงค์50แบงค์20เหรียญ10เหรียญ5เหรียญบาทเหรียญสลึงเหรียญ
บ่ายบ่ายเที่ยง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 บ่ายบ่าย
50 ตังค์ เขียน มันมีแบบฟอร์มแล้วเติมตัวเลขลงไป ตรวจนับได้เท่าไหร่เติม เราไม่ต้องเติมเองนะ ให้แคชเชียร์ก็เติม นะนับด้วยกันนะให้เขานับก็ได้
นั่งเล่นเกมอยู่หรือเปล่า
นะแล้วเราก็นั่งดูเสร็จแล้ว มีตัวเลขเท่าไหร่ แบงค์พันมี3ใบ เราช่วยนับด้วยก็ได้มี3ใบ เรานับเสร็จ3ใบคุณเขียนเลย3ใบเป็นเงิน 3,000 บาทใช่ไหมอันนี้นี่นี่มีกี่อันก็ใส่เข้าไป เสร็จแล้วรวมแล้วเป็นเงินเท่าไหร่แล้วบิล อันนี้คือ
ไม่ได้มาดูนานเลยทำไมไม่มา
บิลใบเสร็จต่างๆที่เขาเบิกไปแล้วยัง เคลียร์เรียบร้อยแล้ว
ทำไมไม่มาล่ะคะ
เอาเงินไปใช้แล้วเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆเราก็ใส่ไปด้วยว่าเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่
หืม
รวมมาแล้วได้ 20,000หรือขาดเกินเท่าไหร่ เขียนไว้เลยขาดเกินเท่าไหร่ ช่องระบุไว้ขาดกี่บาทเกินกี่บาทแล้วก็มีช่องให้เขาเขียนว่า เขาตรวจนับ ในเวลาเท่าไหร่กับเรานะ ให้เขาเซ็นชื่อด้วยว่าเขาตรวจนับได้เท่านี้เท่านี้จริง
อุ้ยแม่
เซ็นชื่อของเขา หรือว่าเราจะ
มีแม่อีกแล้วอ่ะ
อาจจะมี ที่ให้เราเซ็นด้วยอีกคนหนึ่ง ในฐานะเป็นพยาน นะ เราไม่ใช่ เจ้าของนะเราไม่ใช่เจ้า
พี่หมีภูสวัสดีครับพี่เอไอสวัสดีนะ
เราไม่ใช่ อะไรอะเจ้าของเหตุการณ์
สวัสดีจ้า
ไปให้เขาเซ็นรับเหตุการณ์นี้เป็นจริงคือท่านี้ท่านี้ท่านี้นะ
แค่อุทานนิดหน่อย แค่คำอุทานนิดหน่อย
ขาดเกินหรือตรง
ครับสวัสดีครับผม
เซ็นกำกับของเรา ก็ได้นะ
สวัสดีครับผม
ต้องมีหลักฐานนะต้องมีหลักฐานแล้วไอ้ตัวนี้สำคัญเราไปยื่นได้ว่า
พี่หมีภูทำอะไรพี่หมีภู
ตรวจนับจริงๆณวันที่เท่านี้เท่านี้ให้ทำการตรวจนับส่วนย่อยจำนวนเงินเท่านี้บาทแล้วก็แคชเชียร์เซ็นเช็ค
ทำอะไรอยู่จ๊ะ
นะเราก็เซ็นด้วย อันที่สอง อะไรนะ อันที่สามการตรวจ
ตั้งใจเรียนอยู่นะเนี่ยความจริง
วิเคราะห์รายงานทางการเงิน
ตั้งใจเรียนอยู่ความจริงอะ
การตรวจสอบยอดคงเหลือทางบัญชีครับสภาพของสินทรัพย์ที่มีอยู่จริง
ปวดหัวจังแล้วก็ปวดหัวจัง
เพื่อป้องกันการปกปิดข้อมูลนะ ยืนยันกับ การยืนยันกับบุคคลที่สามหลักฐานที่ ได้จากการยืนยันยอดจากบุคคลที่สามเป็นหลักฐานที่มีความน่าเชื่อถือที่สุดเช่นการยืนยัน ยอดธนาคารลูกหนี้การค้านะ